สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็จะพามาสำรวจดูทุ่งครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ อย่างแรกที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ ผมว่าดูทุ่งเขาชอบเกิดอยู่ตามบริเวณดินที่มันเป็นดินเค็มๆนะครับ โนนนาดอนนาที่เป็นดินเค็มๆนะครับ เราสังเกตนะครับ อย่างแรกนี่มองเห็นแล้วครับนี่ อันนี้สากเกลือนะครับนี่ สากเกลือชัดๆเลยครับนี่ เอาไปต้มเกลือนะครับนี่เอาไปต้มเกลือเค็มแปร่มเลยครับนี่ ขูดเอาอันนี้ไปทำเกลือได้เลยครับนี่ เค็ม นะครับ เราก็เดินหาอย่างที่สองนะครับ เราต้องมองหาต้นพิมานครับนี่ อันนี้คือต้นพิมานนะครับ ต้นพิมานจะเป็นต้นแบบนี้ มันจะมีหนามนะครับ เป็นหนามซากอยู่ตามป่า ทีนี้เราก็มองหาข้างล่างนะเราก็จะเจอเห็นไหมครับ ดูทุ่งนะครับนี่ ดูทุ่งแท้ๆครับ นะครับ ดูทุ่งเป็นอย่างนี้ครับ ดูทุ่งที่ที่สังสังเกตนะครับ เส้นนะครับ เส้นใบ เส้นใบ เส้นขอบใบก้านใบเขาสวยนะครับนี่ยิ่งโดนแสงยิ่งสวยนะครับ เขาก็จะเกิดอยู่ทั่วไปนะครับ ผมดูทุ่งนี่ก็จะเตรียมออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเดินสำรวจนะครับ ป่านี้ก็ เป็นป่าของเจ้าของที่เขานะครับ เขาไม่ได้ทำนาเขาทิ้งไว้ ตัวดูทุ่งอ่าไม่ได้กลัวเขาจะสูญพันธุ์เพราะว่าผมขุดนะครับ ที่กลัวเขาจะสูญพันธุ์เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็จะให้ดินไปละ เจ้าของที่เขาให้ดินขุดดินเสียไปนะครับ อย่างนี้ครับ แดดจัดๆนะครับ หน้าแล้งทุกอย่างแห้งหมดนะครับ สังเกตไหมครับ ทุกอย่างแห้งหมดแต่เขายังอยู่นะครับ แถมยังออกดอกอีกต่างหากนะครับ นี่เป็นดอกแล้วครับ นะครับ ดอกตูมๆนะครับ สวยมาก นะครับ นี่ก็จะมีใบไล่ลงไปนะครับ ลักษณะใบก็เป็นแบบนี้ครับ เส้นใบเส้นอะไรชัดเจนนะครับ เป็นไม้ที่สวยครับ นี่คือดอกของต้นดูทุ่งนะครับนี่ อีกหน่อยเขาก็จะติดผลแล้วครับ นี่ก็เป็นดอกอที่เขาบานแล้วนะครับ ดอกหอมนะครับนี่ดอกเล็กๆแต่หอมมาก นะครับ ดอกเล็กๆหอมมาก เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับ บางทีก็รู้สึกว่ามันหอมเหมือน ดอกมะลินะครับ หอมอ่อนๆ เวลาเขาโดนแสงก็จะสวยนะครับ ดอกเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นดอกตูมๆก่อน นะครับ เป็นดอกตูมๆก่อน แล้วก็บาน ใบเขาเป็นแบบนี้ครับเนี่ย เกิดอยู่แบบนี้นะครับ แทงขึ้นมาจากดินนะครับ ผม เขาจะแทง แทงเง่านะครับ ไม่ใช่เง่า คือเขาจะแทงก้านขึ้นมาจากดินเลยนะครับนี่ เป็นก้านแทงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ต้นสูงก็ประมาณหัวเข่านะครับ แต่ข้างล่างนี้ก็ จะเป็นส่วนของหัวนะครับ แทงลงไปใต้ดินลึกๆเลยนะครับ เราก็ขุดตามลงไปก็จะเจอนะครับ อันนี้อนุรักษ์ไว้